เขาค่อนข้างประหยัดอดออมแล้วก็รู้จักสำรองเงิน moment ของการวางแผนทางการเงินเท่าที่สังเกตเด็กเยอรมันเนี่ยจะเริ่มแบบช่วงวัยรุ่นละคือเก็บเงินรู้จักไปทำ Nebenjob แต่ไม่ใช่จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านอะไรเลยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวฉันจบ Abitur แล้วฉันจะไปท่องโลกปีหนึ่งแล้วต้องใช้เงินแล้วการไปทำกิจกรรมอะไรพวกนี้พ่อแม่ไม่ได้ support ถ้าอยากทำอะไปแต่ว่าก็ต้องหาเงินเองมันก็เลยติดเป็นนิสัยที่เขาจะเป็นการมี saving plan ที่ดีอะค่ะรู้จักประหยัดซึ่งในยุคปัจจุบันที่อะไรก็ตามไม่แน่นอนเลยถ้าเรารู้จักประหยัดไว้บ้างมีแผนทางการเงินไว้ถ้าเทียบกันเนาะของคนเยอรมันครัวยังดีกว่าเราเก็บออมไม่เก่งเข้าเขาจริงๆแล้วเวลาที่มันเกิดปัญหาอะไรมาตุ้มอะไรแบบเนี้ยโควิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ล่อแร่กว่าเขานะคะในสถานการณ์คนมีสำรองมันก็คือโชคดีกว่าอยู่แล้วหรือว่ายืนระยะได้นานกว่าอยู่แล้วตรงนี้อยากให้ลองคิดดูแล้วนำไปปรับใช้